กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าอีกตามเคยเนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ผู้ข้าก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดดอกไม้ประดับยอดแม่บายศรีเจ้าค่ะเป็นดอกไม้ที่เราหาได้ตามหัวเฮือนเนาะหรือว่าตามสวนเอ่อเป็นดอกไม้บ้านๆพี่น้องเจ้าค่ะโดยการใช้ดอกพุดและก็ดอกบานไม่รู้โรยเนาะพี่น้องเจ้าค่ะก็สิเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆมื้อนี้ที่ผู้ข้านำมาแบ่งปันพี่น้องจ๋าเพื่อมื้อนึงผู้อ่าพี่น้องสิได้ใช้ประโยชน์เนาะเจ้าค่ะมื้อนี้อาจสิบ่ได้เห็นคุณค่าแต่มื้อนึงเวลาพี่น้องได้เฮ็ดขึ้นมาเอ่อพี่น้องอาจสิคิดบ่ออกสิเฮ็ดหยังประดับยอดบายศรีเพื่อให้มีความโดดเด่นและก็สวยงามเนาะพี่น้องเจ้าค่ะอันนี้ก็สิเป็นอีกทางเลือกนึงให้พี่น้องเนาะยอดแม่บายศรีเด้อเจ้าค่ะบ่แม่นยอดบายศรีเด้อเจ้าค่ะยอดแม่บายศรีก็คือตัวแม่บายศรียอดทางเทิงนะจ๊ะบ่แม่นตัวยอดอ่าตรงกลวยเด้พี่น้องอันนั้นเขาเรียกว่ายอดบายศรีแต่ถ้ายอดใส่ตัวเรียงๆกันเป็นตัวแม่ตัวแม่นะเอิ้นว่ายอดแม่บายศรีเนาะเจ้าค่ะมาเบิ่งมาชมนำกันเลยพี่น้องค่อยเว้าหลายซุมเจ้ากะสิรำคาญ วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเนาะพี่น้องเนาะในการเฮ็ดดอกไม้ประดิษฐ์ประดับยอดแม่บายศรีหนึ่งเลยพี่น้องเจ้าขาอ่าชิ้นงานสำคัญก็คือปืนกาวเจ้าค่ะปืนกาวนี่มีขายอยู่ตามร้านขายเครื่องเขียนทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้แพงดอกร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบบาทนี่แหละแต่มันใช้ได้ตลอดเด้อพี่น้องตัวแพงนะมันทนแน่ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบค่ะพี่น้องไปซื้อละยี่สิบบาทบ่ทนเด้ออย่าไปซื้อเด้ออันทุกอย่างยี่สิบมันก็มีขายแต่มันใช้บ่ดีและก็ต้องเตรียมดอกบานไม่รู้โรยเนาะพี่น้องเนาะบานไม่รู้โรยผู้ค่าใช้ทั้งเบิดสี่ดอกดอกใหญ่สองดอกเล็กสองเนาะเจ้าค่ะแล้วก็จะมีแผ่นโฟมแผ่นโฟมที่ทำเคี้ยวพญานาคที่เฮ็ดฟันพญานาคเนี่ยพี่น้องเจ้าค่ะเนาะอันนี้ก็มีขายตามร้านขายเครื่องเขียนทั่วไปพี่น้องจ๋าหรือไผ่ใช้เป็นใบตองแทนก็ได้เด้อเจ้าค่ะตัดเป็นรูปวงกลมความกว้างขนาดผ่าเอ็มร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อความกว้างแล้วก็มีดอกพุดเจ้าค่ะพี่น้องจ๋าดอกพุดนี่เป็นดอกพุดสดเด้อเจ้าค่ะดอกพุดสดสดเด้อค่ะบ่แม่นพุดปลอมเด้อจ้าแล้วก็มาตัดขาดอกพุดออกให้เหลือครึ่งต่อครึ่งเลยจ้าตัดออกเลยเนาะหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้าเฮ็ดง่ายๆเลยพี่น้องจ๋าเอากาวทาลงไปในแผ่นโพโฟมเจ้าค่ะหลังจากนั้นก็ใส่ดอกพุดวางลงไปเลยจ้าวางเรียงเป็นวงกลมนะคะวางเรียงเป็นวงกลมไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋าคล้ายๆดอกทัดหูเลยจ้าแต่จะมีขนาดเล็กกว่าดอกทัดหูเนาะจ้าพอติดเสร็จแล้วสิได้เป็นลักษณะวงกลมแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นพลิกมาด้านนี้เจ้าค่ะด้านนี้กับติดคือกันเด้อเอารุดซ้ำติดคือกันเลยเจ้าค่ะติดทั้งสองด้านแบบเดียวกันเลยเด้อจ้า อันนี้รวดเร็วเด้อพี่น้องในการเฮ็ดบ่เสียเวลาดอกพี่น้องเจ้าขา รวดเร็วเพราะเอาใส่กาวติดเนาะเจ้าค่ะหลายๆคนว่าอุ้ยใส่กาวติดดอกไม้จะไม่ดำหรอจะเก็บอยู่ได้นานไหมเผื่อส่งงานจริงๆหรือว่าทำให้ลูกค้าจริงๆใช้เวลา สามสี่ วันดอกไม้จะเหี่ยวจะเฉาจะดำไหมพี่น้องเจ้าค่ะอันนี้เก็บใส่ตู้เย็นไว้เจ้าค่ะบ่เหี่ยวบ่ดำบ่เฉาเจ้าค่ะอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะเจ้าค่ะ ติดแบบนี้เรียบร้อยแล้วใส่ถุงมัดปากสองชั้นเจ้าค่ะใส่ตู้เย็นไว้เลยจ้า พอเฮาติดทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเจ้าขา ติดอีกรอบนึงจ้าเฮ็ดเป็นสองชั้นเด้อจ้าติดเข้าไปอีกหนึ่งรอบเจ้าค่ะ เฮ็ดเป็นสองชั้นเพื่อความสวยงามเจ้าค่ะ ฝนก็สิตกเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ลมพัดวอยๆมาแล้วเนี่ย ติดแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขา เสร็จเรียบร้อยพี่น้องตอนนี้ติดเสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วจ้ะ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องจะสวยไหมคะ หลังจากนั้นพี่น้องต้องเตรียมลวดเนาะแล้วก็ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปตรงกลางก่อน <coughs> เอาตรงกลางเลยนะจ๊ะเพราะอย่างจังหวะตรงกลางเวลาเอาลวดจิ้มลงไปมันจะได้งามพี่น้องจ๋า นี่เราใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปก่อนให้โฟมของเราเป็นรูก่อนจ้ะ เนาะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ลวด เสียบดอกบานไม่รู้โรยโดยการคว่ำหัวลงอย่างนี้ด้วยจ้ะ นี่คว่ำลงแบบนี้ รูดขึ้นไปหน่อยนึงเออ หลังจากนั้นเราก็เสียบนี้ลงไปจ้ะ หันรุดซ้ำบ่ แทงลงไปบนกึ่งกลางนะนี่เด้อจ้ะพี่น้องเจ้าขาหลังจากนั้นจะใช้ดอกบานไม่รู้โรยออกหนึ่งดอกเจ้าค่ะ เสียบลงไปกรณีนี้ผู้ใดบ่อยากใช้ลวดก็สามารถใช้เป็นไม้ก้านบักพร้าวก็ได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เนาะไม้ก้านบักพร้าวมาเหลาก็ได้จ้า เสียบลงไป คืองอแท้บัดนี้ ใยเยยนี่ฮะดึงออกโลดเด้อพี่น้องเด้อใยคาบกุ้งคาบกาวบ่ต้องให้มีเหลือไว้เด้อจ้า เสียบลงไปแบบนี้แล้วเนาะพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็ใช้ดอกบานไม่รู้โรยอีกดอกพี่น้องจ๋าผู้ข้าไปเอาเพิ่มเดินมาเด้อจ้าจ้อยสิว่าโอ๊ยคือมีดอกบานไม่รู้โรยสี่ดอกหนึ่งผู้ข้าไปเด็ดมาเพิ่ม เพราะว่าหยังเพราะว่าย้านมันบ่พอ ย้านมันสั้นโพดเลือกเอาดอกใหญ่ๆนี่ เสียบลงไปอย่างนี้จ้า หลังจากนั้นก็เสียบลงไปอีกหนึ่งดอกจ้า นี่ หลังจากนั้นก็ใช้ดอกพุดจ้าเสียบลงไปจ้า ตัดก้านดอกพุดออกให้เหลือแต่หัวดอกพุดเด้อจ้า นี่ ดัดงอลวดให้ตรงจ้า ฉีดน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ตู้เย็นแช่ไว้เลยพี่น้องเจ้าขา เวลาประกอบบายศรีก็ค่อยออกมาใช้งานเจ้าค่ะ เป็นยังไงเจ้าคะ สวยงามไหมคะ ดอกไม้ประดับ ยอดแม่บายศรีเจ้าค่ะ สวยงามไหมไม่ต้องไปร้อยพี่น้องเจ้าค่ะก็เข้าไปห้อยดอกพุดมือเด็ดสิแล้ว อันนี้ติดกาวค่าเดียวปั๊บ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 แล้วเลยพี่น้องจ๋า เป็นอะไรก็ฝากพี่น้องติชมเข้ามาเด้อเจ้าค่ะว่าสวยบ่เจ้าค่ะถึกอกถึกใจบ่เจ้าค่ะ เวลาเฮาไปประดับหรือเฮาเสียบลงอหลีก็สิบ่เห็นห้อยฟองน้ำหรือคราบกาวเลยพี่น้องจ๋า มันก็จะสวยงามไปอีกเป็นคล้ายๆตุ้มเลยจ้ะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้และก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเจ้าขา หากผิดพลาดประการใดไปผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเจ้าขาสำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็ขอตัวลาไปก่อนเจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเจ้าค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะ ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า